นังคัจฉามิ
สาธุสุขธรรมสวัสดีทุกท่าน
สังฆังสรณังคัจฉามิ
วันนี้วันวิสาขบูชานะก็
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ในส่วนนี้ก็ศรัทธาญาติโยม
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ชาวบ้านสะเลานาก๊อกบ้านขนุนตะวังและก็ญาติโยม
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ในสังกัดบ้านสะเลานาก๊อก
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุกๆหมู่นะก็ เข้ากำลัง เข้าวัดทำบุญ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ให้ทานรักษาศีลเนื่องในวันพระวันวิสาขบูชา
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
วันสำคัญทางพุทธศาสนาคือวันประสูติ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะก็
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ในส่วนนี้บรรยากาศเป็นเช่นไรนะก็จะพาทุกท่าน
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ได้ดูได้ชมบรรยากาศการเข้าวัดทำบุญในวันพระวันวิสาขบูชาวันนี้
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ของศรัทธาญาติโยมชาวบ้านสะเลา
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นาก๊อกผู้มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลทุกท่านนะทุกท่านทุกคน
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตอนนี้ก็กำลังไหว้พระสมาทานศีลนะทุกท่านทุกคน
ต
ก็จะมีกิจกรรมเนาะทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งตอน
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิติตัง
เย็น ก็จะมีการเวียนเทียนกันนะทุกท่านทุกคนเพราะนั้นก็พาท่านได้ดู
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเว
ได้ชมได้อนุโมทนาบุญด้วยกันนะญาติโยม
ระมณี
เช้านี้นะในวันวิสาขบูชานะทุกท่านทุกคน
สังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุวิสุงรักขณ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาระทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธ
สีเลุนะนิพุติยันติ
อันใกล้นี้เถิด
สาธุ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ภาคองค์ใด
พระผู้มีพระภาคพระองค์ใด
พระผู้มีพระภาค ด้วยพระองค์เอง
วันวิสาขบูชานะ ก็ศรัทธาญาติโยมนะ ก็กำลัง คุณเจ้าและก็ศรัทธาญาติโยมก็กำลังมาเวียนเทียนถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันวิสาขบูชา ณ วัดเสลานาก๊อกนะทุกท่าน
Sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho.
วันเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 6 เนาะ ก็มีเมฆหน่อย ช่วงนี้ก็ช่วงฤดูฝนหน้าฝนนะทุกท่าน
Akāliko ehipassiko opanayiko veditabbo viññūhīti. Sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
พระคุณเจ้าและก็ญาติโยมพุทธบริษัทพุทธศาสนิกชน เวียนเทียนเนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมวันวิสาขบูชา ตรงกับวันเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันประสูติ ตรัสรู้ และเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งแม้ระยะห่วงเวลาที่ต่างกันก็ วันประสูติ วันตรัสรู้ วันปรินิพพานก็ตรงกับวันเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 6 ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เลยทำให้พุทธบริษัทพุทธศาสนิกชนปฏิบัติบูชาวิสาขให้ทาน รักษาศีล ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม เวียนเทียน เจริญพระพุทธมนต์ นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม เจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา น้อมระลึกถึงอุปการคุณ พระมหากรุณาธิคุณ พระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยใจเคารพศรัทธาในความเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขออนุโมทนาสาธุ สาธุไว้ ณ โอกาสนี้นะ